สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong นะครับ ที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวไป หรือว่ามีขายมาสักพักแล้วนะครับ แน่นอนก็จะสลับสับเปลี่ยนด้วยในส่วนของตัวโน้ตบุ๊ก สาย การใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบทั่วไปนะครับ คุ้มค่า บางเบา Intel Evo เอ เอ็ม ดี Advantage Gaming Creator Commercial นะครับ เรียกว่าก็จะมีหลากหลายเลย เพื่อจะได้เป็นข้อมูล ให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสไปเลือกซื้อกันให้มันตรงใจเราที่สุด สำคัญตรงนี้นะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กแต่รุ่นเองมันก็มี จุดเด่น หรือว่าข้อจำกัดบางอย่างที่ต้องรู้ก่อนซื้อ คือไม่ใช่ ดุยๆไปซื้อเลย อันนี้ผมว่าเดี๋ยวจะผิดพลาดกันได้นะครับ ไม่ใช่ ข้าวแกงข้าวมันไก่ที่ไม่ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินซ้ำก็ได้นะครับ อาจจะอร่อยก็ได้ แต่มันไม่อร่อยสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น อีกหนึ่งโน้ตบุ๊กเลยที่ผมแบบ โคตรอย่างชอบนะครับ กับ MSI Stealth 16 Mercedes AMG Motorsport อันนี้คือชื่อเต็มเขานะ ยาวๆนะครับ ก็เป็นการ collab กันนะครับ X กันระหว่าง เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ AMG Motorsport นะครับอืม แน่นอนหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ Mercedes-Benz ก็เป็นแบรนด์ รถยนต์นะครับ จาก เยอรมันนะครับ ส่วน AMG ก็จะเป็นชุดแต่งของเขาชุด เรียกว่าชุด ไม่ให้ชุดแต่ง สำนักแต่งนี่แหละใช้คำนี้นะครับ เออ สเปคเองนะครับ เป็น Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ จอ สิบหก นิ้ว OLED Ultra เอช ดี Plus นะครับ กับราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ของแถม เก้าพัน กว่าบาทของพรีเมียมนะครับ บอกเลยว่าดีไซน์สวย ของแถมก็น่าสนใจ ใครขับ หรือเป็นแฟนนะครับ ในส่วนของตัว Mercedes AMG อยู่แล้วเนี่ย ผมว่า ต้องมีอ่ะ ต้องเก็บอ่ะ พูดจริงๆ ของมันต้องมีนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยได้เห็นตัวจริงแล้วตั้งแต่งาน Computex ที่ผ่านมานะครับ มันดีจริงๆนะ และผมเองก็แอบเห็นแล้วด้วย ตัวที่จะมาขายในไทยนะ อย่างเด็ดเลย และก็เดี๋ยวสัปดาห์ถัดๆไป ผมมีแผนจะมาไลฟ์รีวิวตัวนี้กันแบบสดๆอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำกันก่อนละกันเนาะ โอเค ผมพามาดูที่เว็บเขาเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ เรียกว่าเป็น landing page ของทาง เอ็ม เอส ไอ ประเทศไทยเลยนะครับ ในการนำเสนอตัว MSI Stealth 16 Mercedes AMG Motorsport ขอพูดชื่อเต็มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ จะบอกว่ามันก็เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ในรุ่น MSI Stealth สิบหก Studio ที่มีการ tune up ปรับแต่งทั้งในส่วนตัวสเปคนะครับ แล้วก็ดีไซน์ให้มีความเป็น AMG เนาะเรียกได้ว่ามันมันสวยอ่ะ มันเท่จริงนะ ทั้งในส่วนตัวเรียกว่า แม้ว่ามันใช้ form factor ร่วมกันนะครับ แต่ลวดลายสีสันเนี่ย หลายอย่างเนี่ย เรียกว่ามันเป็นในส่วนของตัว Mercedes AMG จริงๆ แล้วก็แน่นอนผมอ่ะไม่ไม่ไม่ชำนาญเรื่องของรถรถแข่งอะนะ แต่เท่าที่ทราบมาไอ้ตัวเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยรถคันนี้นะครับ มันคือมันคือรถแข่งที่มีอยู่จริงนะครับ และผมเห็นตัวจริงมาแล้วที่งาน Computex เขาเอามาจอดเลยแหละในงานนะ ผมไม่แน่ใจชื่อรุ่น แต่เป็นตัวแข่งจริงๆของเขานะ แบบไม่ใช่แบบเอ่อ render ขึ้นมาเฉยๆอ่ะแต่มันมีอยู่จริงนะครับคันเนี้ยแต่ผมไม่แน่ใจรุ่นอะไรนะ ถ้าใครชอบในส่วนตัวมอเตอร์สปอร์ตก็บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะโอเค ในตอนนี้นะครับทาง เอ็ม เอส ไอ ประเทศไทยเนี่ยได้เปิด Pre-order แล้ว ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำกันแล้วว่า ถ้าใครสนใจนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ก็คือที่ผ่านมานะครับจนไปถึง สาม กันยายนนี้นะครับ ก็จะได้ข้อเสนอสุด Exclusive นะครับ เราเนี่ยจะได้ในส่วนของตัว เรียกว่า อ่าโอเคละโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ สเปคก่อนแล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนแล้ว เดี๋ยวขอย้ำทีหนึ่งนะครับ Intel Core ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เอช นะครับ ก็คือตัวแรงแล้วก็ตัวดีที่สุดของตัวรหัส H Series จี ดี พี สี่สิบห้า วัตต์นะครับ มี Hybrid Core สิบสี่ Core ยี่สิบ Thread นะครับ การ์ดจอ GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เหลือจะเฟือเลยในการใช้งานต่างๆ จะใช้อะไรก็ได้ งาน Creator Gamer ได้หมดนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยจะพิเศษกว่าตัว Stealth สิบหก ทั่วไป เพราะว่าโอเคแหละ มันเป็น Sizing สิบหก นิ้ว Ratio สิบต่อ สิบ นะครับ Ultra เอช ดี Plus อ่ะ มันมีพิเศษตรง Ultra เอช ดี Plus นี่แหละนะครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองสี่ศูนย์ศูนย์ เป็นจอ สี่ เค อ่ะ ว่าเถอะ จอปกติ รุ่นปกติจะเป็นจอ สองจุดห้า เค นะครับ Panel เองก็ไม่ใช่ ไอ พี เอส แต่ว่าเป็น OLED อืม โห อย่างสวยอะนะครับ แน่นอน P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อควรรู้สำหรับผมนะ refresh rate เนี่ยมันจะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์แหละ ก็ถ้าถามผมก็อาจจะแบบไม่ได้แบบ โอ้มันจะลื่นกว่าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ได้ยังไงนะครับ แต่มันได้ความพรีเมียมไง อาจจะเน้นงาน create จริงๆผมว่าคนซื้อไปอาจจะไม่ได้มายด้วยซ้ำว่าจะเอาไปเล่นเกมนะ เนาะน่าจะเข้าใจกันเนาะ มันเป็นของแบบของเก็บหรือของต้องมีอ่ะ คือขับ เอ เอ็ม จี มานะครับพกอันนี้ออกมาคือเท่เลย หรือไม่ต้องขับ เอ เอ็ม จี ก็ได้นะครับ จริงๆ เอ เอ็ม จี เนี่ยไม่ต้องไปเล่นตัวท็อปก็ได้นะ เอ เอ็ม จี ผมว่าตัว จี แอล เอ ก็โอเคแล้วนะครับ จี แอล ซี จี แอล อี อะไรอย่างเงี้ย C Class เอ เอ็ม จี E Class เอ เอ็ม จี ก็มีใช่ไหมเออ จริงๆ ทุกๆ รุ่นมี เอ เอ็ม จี หมดเลยมั้งเนาะก็เป็นรุ่นเรียกว่าถ้าในไทยเนี่ยก็คือทำตลาดเป็นตัวท็อปของเขาแหละในสายของรุ่นนั้นๆนะครับ โอเค กลับที่โน้ตบุ๊กใหม่นะครับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ เป็นแบบ สิบหกกิกสองตัวด้วยกัน เอส เอส ดี สองเทราไบต์ Gen สี่ ความเร็วสูง มี Microsoft Office มาให้ด้วย Home and Student ตัวเครื่อง Magnesium Aluminum Alloy นะครับ ความเบาความบาง ความเบา หนึ่งจุดแปดแปด กิโลกรัม ความบาง สิบจุดห้า มิลลิเมตร High Performance นะครับ แต่ว่า Lightweight มาก ๆ เลย มีการไล่เบาเหมือนกับรถแข่งเลยนะ นะลำโพง หก ตัว Dyna Audio อู้เสียงดี เสียงดังแน่นอนนะครับ เหนือชั้น แต่นี่ก็เป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ ของ Stealth สิบหก อยู่แล้วนะ Hollywood ไฟ นะครับพัดลม สอง ตัว heat pipe ห้า เส้น Per Key อาร์ จี บี คีย์บอร์ด แบตเตอรี่ เก้าจุดเก้า วัตต์อาว ราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แน่นอนเราไม่ได้แค่นั้นนะครับ เราจะได้ของพรีเมียมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนนี้ ผมไปแอบจับของพรีเมียมเข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า backpack นะครับ เมาส์ที่เป็นลวดลายของตัว MSI X กับ AMG แผ่นรองเมาส์นะครับ กระเป๋าผ้าขนาดเล็กไว้ใส่อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เองก็ด้วยจะเป็นลวดลายเอ่อ MSI AMG นะครับ แฟลชไดรฟ์แบบ Duo ก็คือมีทั้ง Type C แล้วก็ Type A ในในอันเดียวนะครับ Cable Tie สายล่าตุ๊กแกก็มีเหมือนกัน กล่อง packaging แล้วก็มีผลกับโปสการ์ดของเขาอะนะ เรียกว่าสุดพิเศษจริง และนอกจากนั้น อันนี้ผมไม่เคยเห็น แต่ว่าในวันวันที่ สามสิบเอ็ด สิง สิงหานี้ เดี๋ยวเจอกันกับตัวนี้เลย นี่นี่นี่ เป็นโมเดลรถนะครับ Mercedes AMG จี ที สาม โอเค คงจะเป็นชื่อรถยนต์คันนี้ก็คือ จี ที สาม นะครับ เอ็ม เอส ไอ Limited Edition ผมไม่แน่ใจขนาดมันใหญ่หรือเล็กเท่านะ ผมว่าน่าจะฝ่ามือมั้ง ไม่แน่ใจนะอันนี้ ก็คือสิริรวมแล้วนะครับ ใช้คำโบราณใช่สิริรวมแล้ว ผมขอดูก่อนนะ ผมเขียนอยู่นะ ไหนวะ เออ ผมขอดูก่อนนะ ว่ามัน มันราคา มันประกอบด้วยอะไรเดี๋ยวก่อนนะ โอเคนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวโมเดลของเขานะครับ เป็ดเสร็จแล้วเนี่ยราคารวมๆแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ที่ตัวนี้เลยดีกว่า ชัดดีนะครับ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท เออ ก็ถือว่าเป็นของพรีเมียมนะครับ ที่เข้าท่า คือเราได้ตัวเครื่อง ผมว่าสเปคต่อราคาเนี่ย ถือว่าเขาทำราคามาดีนะ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เอ้ย ใช้ได้นะครับ แล้วก็เมื่อรวมกับของบันเดิลที่เขาให้มานะครับ ผมว่ามูลค่าก็อาจจะส่วนหนึ่ง เก้าพัน กว่าบาท ก็ ก็ถือว่าโอเค แต่มันเป็นของพิเศษก็คือไม่ได้มีขายทั่วไปเว้ย มันทำให้ถ้าใครเนี่ยอยากจะได้โน้ตบุ๊กที่มันไม่เหมือนใครละหนึ่ง รวมไปถึงในส่วนของตัวพวก accessory ต่างๆ ไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใคร ผมเข้าใจว่า limited หมายความว่าหมดแล้วก็คงหมดเลย ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ เอ เอ็ม จี Premium Bundle Set นะครับ มันควรจะมีเก็บไว้ ถ้าใครเป็นเรียกว่าชื่นชอบ เป็นแฟน เอ็ม เอส ไอ เป็นแฟน Mercedes AMG อะไรทำนองนั้น อืม เนาะ ของมันแบบมันพิเศษนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดต่างๆกันดีกว่า เราสามารถนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เข้าไปนะครับ pre-order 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 กันได้เลย อันนี้มันจะเป็นแบบฟีเจอร์มาตรฐานนะครับ ตัวเครื่องแมกนีเซียม อลูมิเนียมอลลอย ความบางความเบานะครับ แบตเตอรี่ยาวนานนะครับ tune up มาดี เดี๋ยววิดีโอผมเปิดให้ดูช่วงท้ายอีกทีนึงแล้วกัน ผมพามาดู อ่ะ ผมกดนี่ก่อนดีกว่า pre-order ถ้าเรากดแล้วเนี่ย ก็จะเห็นร้านรวงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มีตอนนี้นะ Advice นะครับ ไอ ที City เจ เอ บี Mercular Neo Shop Notebook Store Star Speed Gaming นะครับ Shopee แล้วก็ตัว เอ็ม เอส ไอ Official Store เอง เรียกว่าสะดวกซื้อสะดวกพีร้านไหนเนี่ยที่เราคุ้นเคยนะ จัดไปร้านนั้นนะครับ อืม โอเค คราวนี้มาดูหน้าหลักกันดีกว่านะครับ ว่าจะประกอบด้วยอะไรบ้าง แน่นอนมันก็มาพร้อมกับธีม Mercedes AMG นะครับ คือผมอยากไม่ผมไม่แน่ใจว่าร้านไหนมีมีของให้เห็นก่อนเว้ยจริงๆ คือบางคนอาจจะลังเลอยู่ว่าเอาไม่เอาดีมันมันนู่นนี่นั่น ผมคิดว่าต้องเห็นตัวจริงเว้ยนะ แล้วคุณถ้าแบบคุณเมาเมาหน่อยเนี่ย คุณอาจจะแบบอ่ะโอเคจองครับก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีเรื่องของ storytelling แหละว่าเป็นการ collab กันนะครับ ในส่วนตัวดีไซน์คือเขาคิดมาเยอะนะ ว่ามันจะต้องเป็นอะไรยังไงนะครับ นี่เลยทั้งโลโก้ที่ฝาหลังเขาแบ่งเรียกว่าสัดส่วนกันนะครับ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็มีขีด แล้วก็เป็นโลโก้เขาเรียกดาวสามแฉกนะ แล้วก็ AMG Motorsport นะครับ ด้านหลังตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะมีลายธงหมากรุกนะแบบถ้าใครติดตามวงการมอเตอร์สปอร์ตก็เห็นว่าเวลาเขาโบกธงเนาะนะครับ เป็นแบบมีไฟด้วยนะ เออ มีโลโก้ เอ เอ็ม จี ที่ขอบตัวเครื่องด้านหน้าเว้ย เป็นแบบปั๊มลึกลงไปนะครับ แล้วก็บริเวณในส่วนของตัวกล้องเว็บแคม Full เอช ดี ไอ อาร์ Camera เนี่ยด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวชัตเตอร์นี่ด้วย จะมีลายธงหมากรุกประกอบไปด้วยแหละนะครับ Space Bar ก็ใช่ เอ้ยก็ทำมาดีนะ มันรวมไฮไลท์เลยว่าเราจะเห็นความพิเศษตรงไหนบ้าง ใต้หน้าจอจะมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ นะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม จี Motorsport อีกทีหนึ่ง และช่องดูดอากาศเหนือคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีมีการยิงเลเซอร์ลงไป แล้วก็เป็นคำว่า เอ เอ็ม จี อย่างเจ๋งอะนะครับ ส่วนไฟคีย์บอร์ดเข้าใจว่ามันเป็น per key แล้วแหละ แต่ว่ามันจะมีธีมไฟแบบแบบเครื่องเนี้ยอยู่ด้วยนะครับ โอ้ สุดๆนะครับ ส่วนอื่นก็แน่นอนนะครับ เป็น Core ไอ เก้า เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็นหน้าจอ OLED นะครับ Ultra เอช ดี Plus เอ่อมีเรื่องของระบบนะครับร้อนคุณระบบไฟนะครับลำโพงหกตัวดีจริง อันนี้ลำโพงเสียงดีจริงรับประกัน คือจอเทพลำโพงก็เทพด้วยนะครับ อื่นๆ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่มีชัตเตอร์นะครับ มีไฟคีย์บอร์ด per key อาร์ จี บี Wi-Fi หก อี นะครับ มีแอปพลิเคชัน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ธีมเนี่ย ก็ธีมของ เอ็ม เอส ไอ Center ก็จะเป็นตัวนี้ด้วยนะครับ มีเรื่องของ Must Switch นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อแน่นอนมันก็จัดเต็มแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่องต่ออะแดปเตอร์แบบสี่เหลี่ยมบล็อก B นะครับ ยู เอส บี Type A Thunderbolt สี่ นะครับ ช่องต่อไฟและไมค์นะครับ ยู เอส บี สามสิบสอง Type C Micro เอส ดี Card Reader เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า จริงๆเนี่ยผมชอบทั้งหมดแหละ มันขาด แต่ผมก็แอบเอ๊ะอยู่ มันก็เหมือนกับตัว Stealth ปกติเนาะ ก็คือ Micro เอส ดี Card Reader เนี่ย ถ้ามันได้เป็น เอส ดี Card Reader นะ มันแบบมัน perfect อะนะครับ perfect เลยเอออ่าแน่นอนมันต้องรองรับการชาร์จ พี ดี หนึ่งร้อย วัตต์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ความเป็น partner ของเขา Official Partner นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้คราวนี้ในส่วนของเรียกว่าคุณสมบัติทางเทคนิคแล้วกันเนาะใช้คำนี้ เผื่อตรงไหนยังไม่ได้พูดถึงนะครับพวก ซี พี ยู อ่า Office นะครับ หน้าจอ เอช ดี อาร์ หกร้อย ก็คือประมาณหกร้อย nit แหละพอสว่างนะครับอ่า ที จี พี ของตัวการ์ดจอคือ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ ก็ปกติเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะเป็นพวก สี่ศูนย์หกศูนย์ มากกว่านะครับ แรมการ์ดจอหกกิก แรมนะครับ แรมเนี่ยสามารถอัพได้อีกนะ ถ้าใครคิดว่าสามสิบสองกิกสุดไม่พอนะครับ Storage ให้มาเป็นสองเทราไบต์คือหนึ่งตัว แต่ว่าสล็อตเองเนี่ยว่างอยู่อีกหนึ่งสล็อตนะครับอืมอ่ามี fingerprint นะครับ ในการสแกนนิ้วเออเมื่อมี cooler ด้วยทั้ง LAN แล้วก็ Wi-Fi นะครับ เป็น Cooler Double Shot Pro แหละ มันสุดนะ มันสุดจริงนะครับ แบตเตอรี่สี่เซลล์อะแดปเตอร์เอ่อยี่สองร้อยสิบวัตต์นะครับ มาตรฐานความบางความเบานะครับ สีเออ Selenite Grey เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ มันจะมีความเทาๆอ่ะนะครับ เรียกว่าไงดี อ่ะ ดูที่แกลเลอรี่ดีกว่า น่าจะชัดกว่านะครับ สี ผมเห็นตัวจริงแล้วไง มันสวยอ่ะ มัน มันดูเทาๆแบบ high-end อ่ะ เออ สีเป็นสีด้านนะครับ เนี่ยมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ตรงนี้อยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกัน เออ โลโก้มังกรอ่ะนะของเขาอ่ะนะครับ จะบอกว่าถ้าใครสนใจอ้ายนี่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 เนี่ยผมลืมมันไม่ใช่ลืม มันไม่เห็นนะครับ ปกติ ด้านใต้ตัวเครื่องก็จะมีโลโก้ เอ เอ็ม จี Motorsport อยู่อีกหนึ่งจุดเว้ย สวย เท่ หล่อ เฟี้ยวมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครนะครับต้องการโน้ตบุ๊ก gaming ที่สุดพิเศษไม่เหมือนใครเพิ่มข้าวใส่ไข่นะครับ MSI Stealth 16 Mercedes AMG Motorsport เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท ของพรีเมียมให้ไป เก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท สนใจนะ ไปพีกันได้เลย เพราะว่าของคงจะเข้ามาไม่เยอะ มัน Limited Edition อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่แพงอ่ะ จริงๆ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้ ความพิเศษไม่ซ้ำใคร ไม่เหมือนใครนะครับ อย่าลังเลเยอะ จองพีกันได้เลย หรือถ้าใครสนใจแบบขอเห็นตัวจริงก่อนผมว่าลองติดต่อไปที่ร้านต่างๆดูว่าเขามีเครื่องไหมนะครับ โอเคสำหรับในวิดีโอวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ